เราจะคั่วถั่วไว้ใส่แกงมัสมั่นไก่กันนะครับ นี่เราก็ใช้ยี่ห้ออย่างดีสุดเลยครับ ไล่ทิพย์ครับไล่ทิพย์ เม็ดสวยสะอาดครับเม็ดใหญ่ด้วย สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับช่องพากินพาเที่ยวครับ วันนี้เราจะมาทำมัสมั่นไก่กันครับ อืมเดี๋ยว ซื้อกะทิมาโลหนึ่งครับ มีของเก่าเหลือด้วยเคี่ยวไปด้วยเลย นี่ มีของเก่า นี่ผมก็ซื้อน้ำพริกมาครับ น้ำพริกสำหรับแกงอย่างเงี้ยครับ แกงมัสมั่นนะครับ ชีเปลือย ใส่ไป ห้าขานะครับ ทั้งหมดก็สิบชิ้น เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราจะได้ตักไปแบ่งพวกด้วยครับ ไม่รู้ว่าพวกกินแล้วจะว่าไงมั่ง เมื่อคืนก็เอาอะไรวะ แกงคั่วหน่อไม้ไปให้ทีนะ ใส่น้ำตาลไปเลยครับ อืม นี่ครับ ใบกะวาน ซื้อมาเมื่อวานครับใบกะวานซื้อมาเมื่อวาน ใส่ไปเยอะๆจะได้หอมๆครับ อืม ซื้อมาจากแมคโครครับ แล้วนี่ครับ ลูกกระวานครับ ก็ซื้อเมื่อวานเหมือนกันครับ อยากให้หอมก็ใส่เยอะหน่อยครับ นี่ ครับ นี่ก็ถึงขั้นตอนเคี่ยวครับ นี่ใส่นี่ไปเลยครับ ถั่วครับถ้าไม่ใส่นะกลัวหมดแน่เดินล้วงกันไปล้วงกันมาครับ หมด นี่ครับมันจะได้นิ่ม กินถั่วมันจะได้เข้า นี่ครับถั่วคั่วใหม่ๆครับ มันครับมันมันมันฝรั่งอะ ไก่จะสุกกับมันฝรั่งยังไม่ได้ปอกเลยครับ
ไม่ทำตั้งนาน
<laughs> โอ้ย อ่าพอละ อืมใส่ไปเคี่ยวเลยจะได้นิ่ม ใส่หางสักหน่อยครับ โหว่าจะทำไม่ค่อยเยอะเล่นถ้าเต็มกระทะเลยเนี่ย มีมีแต่หัวกะทิอ่ะ เราไม่ใส่หางเลยใส่หางไว้หน่อยมันแห้ง เดี๋ยวเราเคี่ยวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูใหม่ครับ เดี๋ยวเคี่ยวอีกสักพักนึงครับ สุกแล้วครับ มัสมั่นเราก็อร่อยครับ เป็นไงมั่งครับ
อร่อย
ชิมแล้ว มันนิ่มยัง
นิ่มแล้วค่ะ อร่อยค่ะ
เออ เออโอเคครับ
อืม อร่อย
อันนี้ครับ ทำซะเต็มกระทะเกือบเต็มกระทะเลย ผมก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมกันครับ ขอให้ มีความสุขความเจริญกันทุกๆคนครับ หวยก็ใกล้จะออกแล้วครับ ขอให้ถูกหวยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้หวยออกครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะครับ สวัสดีครับ